เราจะเข้าสู่ช่วง Your Idol ที่คุณถามถึงนะครับ นี่ unit นี้กับคิสวะดาเมโย <laughs> นี่ นำโดยพี่ฮูปนะครับ โมเน่แล้วก็แพนเค้ก นี่ New Jack Swing นะเนี่ยตอนนี้เป็นเพลง แนวที่กลับมาฮิตกันนะครับเพราะ New Jeans <laughs> นี่ งานนี้จาก โรดโชว์นะครับซิงเกิลที่17เรามาดูอาหลีกันบ้าง <laughs> แล้วก็เพื่อนๆจากรุ่น5นะครับ นี่กับเพลงที่แฟนๆBNK48 นะครับคงจำได้เป็นซิงเกิลแรกๆเลยนะครับของ BNK คือโชนิจิ นี่สาวน้อย นี่ เมจิ <laughs> ทำท่าไวตามิว อาหลีมาแล้ว นี่ก็จากโชว์ BNK48 ซิงเกิลที่17 Borderless Roadshow นะครับ เมื่อกี้พูดถึงน้องพราวครับมาดูน้องพราวด้วยในเพลงโชนิจินี่แหละ นี่ แล้วก็มีนีน เกลย่า ฟังเสียงแฟนคลับนะครับ นี่ความพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ Thailand Music Countdown Live นะครับนี่น้องแอล
ต่อมา
สวัสดีค่ะ เอมมี่ BNK48 รุ่นที่ 4 ค่ะ
เอมมี่โอชิผมเองครับ <laughs> นี่ก็โอชิผม
สวัสดีค่ะแพนเค้ก BNK48 รุ่นที่ 3 ค่ะ
แพนเค้กนะครับ
นี่ต่อมา
ค่ะ สวัสดีค่ะฮู BNK48 รุ่นที่ 3 ค่ะ
นี
พี่ฮูปนะครับกัปตันว่ง
นะครับต่อมา
สวัสดีค่ะ เกด BNK48 รุ่นที่ 3 ค่ะ
น้องเกรซนะครับ
สวัสดีค่ะป๊อปเป้อ BNK48 รุ่นที่ 3 ค่ะ
พี่ป๊อปเปอร์นะครับ
แต่วันนี้รุ่น3เยอะสุด
นี่ครับป๊อปเปอร์ก็เป็นกัปตัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ทีม N5 นะครับ
แน่นอนที่สุดนะครับ
ไปชม
วันนี้สมาชิกใน BNK48 ปีนี้ตอนนี้มีกี่คนนะฮะ
Thailand Music Countdown Live กันนะครับ
มีการสอบน้องๆ Gen 5 อยู่ตลอดเวลาเลยโรดโชว์ที่ผ่านมาด้วย ก็คนที่ได้ออกโรดโชว์ในรอบนั้นก็คัดมาจากการสอบ คนที่สอบผ่านก็ถึงได้มาออกโรดโชว์หนูพยายามอยากให้ performance รุ่น 5 ออกมาได้ดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ อยากให้น้องได้แบบว่าเต็มที่กับชีวิตในการแบบว่าซ้อมเหมือนที่พวกหนูได้เจอมาอะไรเงี้ย ตอน Gen 3 เจอคือมันซ้อมหนักมากๆจริงๆ กว่าจะได้มีโอกาสออกหนึ่งงานก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่มันจะขาดหายไปไม่ได้อะไรเงี้ย
กัปตันวงมาอธิบายให้ฟังนะครับ
ครบรอบ Gen 4 ด้วย ก็เลยแบบว่า จริงๆ ตอนแรกก็แบบว่าไปคุยๆว่าแบบว่าจริงๆวันครบรอบของแต่ละ gen อะไรเงี้ยทำอะไรไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าได้มาเป็นว่าก็จัดเป็นไลฟ์อะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นด้วย Gen 4 ก่อนเลยเพราะว่ามันถึงครบรอบ7ครบรอบ Gen 4 ก่อน ก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะคะทุกคนวันครบรอบน้องๆ
สรุปก็คือสำหรับการครบรอบนะครับ
Gen 4 นะคะ แล้วก็มันมาช่วงฮาโลวีนพอดี
ของ Gen 4 ก็จะมีกิจกรรมพิเศษนะครับก็มีไลฟ์นะครับ
เสียงดัง
วันนี้ก็มีไลฟ์ในวันฮาโลวีนเลยครับหลายๆคนก็คงจะได้ดูกันไปแล้วนะครับไปต่อครับไปเปิด
สิ้นเดือนที่เหมือนจะสนใจมากเมื่อไหร่
มาดู นี่โรดโชว์นะครับที่ยูเนียนมอลล์นี่มีใครกันมาบ้างนี่พี่ฮูป นี่ น้องแพทนะครับโมเน่นี่แพนเค้ก นี่ใครนีนพราวสาวน้อย อาหลีนะครับเมจิ เกลย่า นี่ขึ้นเวทีแล้ว นี่คือรุ่น5นี่มีอะไรโตวะนะครับ แล้วเพลงนี้ก็คือ นี่ 77 ดินแดนแสนวิเศษนั่นเองอ๋อ เพลงนี้ก็คลึกครื้นมากนะครับเหมาะกับรุ่น5มาก <laughs> เพลงนี้ต้นฉบับก็เป็นของทีม8นะครับ ของ AKB48 นะครับ นี่ โอ้โหเสียงแฟนคลับ ในโชว์นี้ก็มีทั้งรุ่น5แล้วก็ยังมีรุ่น3 4นะครับแน่สลับกันผลัดกันขึ้นไปบนเวทีนะครับ นี่นะพี่ๆก็รออยู่ข้างล่างนะครับ <laughs> จริงๆจะเรียกพี่ๆก็ไม่เชิงนะครับเพราะว่า member เขาก็อายุใกล้ๆกันบางทีรุ่น5อาจจะอายุเยอะกว่าด้วย <laughs> เอาเดี๋ยวทำอะไรกันพี่ฮูกับแพนเค้ก โมเน่ <laughs> เตรียมกัน <laughs> มีคุกกี้ด้วยนี่ แล้วคนที่ถ่ายอยู่นี่คือน้องลีนะคามาตานั่นเองนี่เล็งพี่ฮูปเลยโอ้โห <laughs> นี่ นี่ หลังจากคอนเสิร์ตก็นี่รอดูพี่ๆ BNK นะครับมา ลงบันไดเลื่อนมา <laughs> อ้าวแฟนๆก็ โห่ร้อง <laughs> นี่มีใครบ้างอีฟ พี่ป๊อปเปอร์ นะครับ มีทั้งรุ่น3 4 5เลย อ้าวสนุกสนานกัน อ้าวนี่น้องพราว เกลย่าอาหลี <laughs> อ้าวแล้วนี่ใครน้ำมนต์ มาด้วยไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับมาดูเอมมี่
สุดยอด รู้สึกว่าชอบลายเต้นของเพลง N5 แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมี stage เมื่อไหร่ทุกคนว่าถ้าหนูขึ้น
ตอนนี้ได้ขึ้นทีม N5 ไปแล้ว
N5 แล้วหนูจะได้อยู่ unit ไหน หนูจะจัดอันดับ unit ที่หนูอยากขึ้นที่สุดอันดับ1พระจันทร์เสี้ยว
นั่น
อันดับ
นี่
2หัวใจตึกตัก อันดับ3 Candy เหรอ รู้ป้าทุกคนคือแบบในจังหวะที่แบบพี่แอลขึ้น Candy ไป100 รอบแล้วหนูยังไม่เคยขึ้น Candy เลยอะปกติคือถ้าสมมติหนูได้อยู่
อ้าว
unit อะคือหนูจะได้อยู่ unit ร้องอย่างเดียวหนูไม่เคยแบบอยู่ unit แบบน่ารักน่ารักเลยอะทุกคนหนูอยากขึ้นน่ารักน่ารัก ปัง
เออ <laughs>
คือทุกคนคือแบบเป็นจริงๆอะแบบเพลง 365 ที่แบบช่วงที่ถ่าย MV อะมันคือช่วงแบบหนู sensitive content มาก ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หนู sensitive content มาก เพราะว่าเป็นช่วงที่แบบจะได้ไปญี่ปุ่น
<laughs>
หรือไม่ก็ได้ไปญี่ปุ่นแล้ว หรือยังไม่ได้ไปนะ
เออ
ยังไม่ได้ไปคือน่าจะยังไม่ได้ไป แต่ว่าแบบก็เจอแบบคำไม่ดีไม่ดีเยอะช่วงนั้นที่แต่เจอคำดีๆเยอะกว่าไงใช่ทุกคนก็แบบก็เป็นกำลังใจให้หนูเยอะกว่า
อ้าว อืม นานเออ
แต่ว่ามันก็เจออะไรที่มันไม่ดีก็แบบก็เยอะใช่ไหมแล้ววันนั้นก็เป็นวัน
อืม
bad day อีกใช่ถูกต้องแล้วแบบมันก็เลยกลายเป็นวัน sensitive แบบ bad day มากๆ
อืม
แต่ ก็
Bad day
มันก็ออกมาดีแหละมันก็ออกมาดี
อืม
ใช่พอผ่านแบบช่วงนั้นมาได้อะแบบคือมันช่วงนั้นมันเป็นแบบว่าจิตใจก็แบบอ่อนแอใช่ไหมแล้วก็ช่วงนั้นแล้วก็สภาพร่างกายก็สมบุกสมบันเพราะว่าไปโรงเรียนทุกวันแล้วก็ซ้อมหลายอย่างมากแล้วก็เลยทำให้แบบว่านี่เปิดใจปะเนี่ยก็ที่หนูแบบพูดใน
อืม อืม เออ
documentary ว่าแบบทำให้แบบได้เจออะไรที่แบบไม่คิดว่าเด็กคนหนึ่งจะได้เจอใช่ไหมคือมันหนูอะไม่ได้หมายความว่าเรื่องร้ายๆนะทุกคนไม่ใช่สิหนูหมายถึงเรื่องร้ายๆแล้วก็เรื่องดีๆเลยคือแบบเรื่องที่มันไม่ดีอะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเด็กคนหนึ่งจะได้เจอส่วนเรื่องที่แบบเรื่องดีๆอะอย่างเช่นทุกคนอะคือทุกคนถือว่าเป็นเรื่องดีๆของหนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนแบบมาคอย
อืม อืม
support เด็กคนนี้อะไรอย่างงี้เป็นอะไรที่เกินกว่าเด็กคนหนึ่งจะได้เจอมากๆแล้วก็มาเล่าถึงช่วงนั้นก่อนก็คือแบบหนูก็แบบ
โอ้โฮ อื ม อืม
sensitive content มากก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดเหมือนกัน
เออ
ก็แบบเข้าใจมากๆ
อืม
เข้าใจในสถานการณ์ทุกอย่างมากๆก็เหมือนแบบพอเราเริ่มได้รับการมองเห็นมากขึ้นก็จะถูกอะไรแล้วก็จะ
อื ม อืม
<laughs> นั่นแหละ ตามนั้นทุกคนเข้าใจใช่ไหมนะใช่ไหม แต่ว่าช่วงนั้นก็แบบก็หนักมากๆ
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องจิตใจแต่ว่ามันเหนื่อยมากแบบช่วงนั้นแบบเหนื่อยมากแบบมันเหมือนมีงานที่แบบว่าสำคัญสำคัญเยอะ
อืม
แล้วก็มีแบบเปิดตัวติดเซมครั้งแรกอีก แล้วก็ต้องซ้อมไปญี่ปุ่นอีก แล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะใช่ไหมแล้วแบบมีวันหนึ่งอะหนูแบบซ้อมเสร็จกลับบ้าน นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วก็ร้องไห้
โถโถโถ
ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแบบเป็นอะไรแต่ก็ผ่านมันมาได้แล้ว แล้วก็มาเปิดใจวันนี้นี่ก็เลยทุกคนอาจจะงงว่าทำไมหนูร้องไห้เยอะจังใน
อืม <laughs>
documentary จริงๆหนูก็ร้องแค่แป๊บเดียวนั่นแหละ ก็คือตอนที่สัมภาษณ์นั่นแหละ แต่ว่าแบบเหมือนช่วงนั้นมัน
อืม
แหละ มันเศร้าไงช่วงนั้นมัน
อืม
แต่ก็ผ่านมันมาได้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นเยอะมากหลังจากเจออะไรแบบนั้น
อ้อ
คือเราแบบเราไม่สามารถทำให้ทุกคนชอบเราได้แล้วก็เติบโตเป็นแม่ไก่ที่แข็งแรงถูกต้องคือหนูจะบอกว่าแบบขอบคุณมากๆที่เข้ามาพูดไม่ดีใส่หนู
อืม อ้าวแม่ไก่นะครับ <laughs> เอาไปให้กำลังใจแม่ไก่เอมมี่กันนะครับ <laughs> อ้าวเติบโตขึ้น
เพราะว่ามันทำให้หนูเติบโตขึ้นจริงๆแล้วแบบทำให้หนูแข็งแกร่งมากแล้วก็
เยอะเลยนะครับอื้อฮือ
ทำให้
คุณโจ๊กเกอร์นะครับ เมื่อคืนเด็กๆรุ่น 4 ไลฟ์ฮาโลวีนมีประกวดแต่งชุดผีเอมมี่ได้รางวัลชนะเลิศด้วยครับ แต่น้องแต่งออกไปทางฮามากกว่าน่ากลัวครับ
ผมยังไม่ทันได้ดูจบนะครับ <laughs> ออกตกลงเอมมี่ได้รางวัลนะครับ ยินดีด้วยนะครับน้องเอมมี่ น้องเอ็มไก่นั่นเองกำลังจะเป็นแม่ไก่ ที่เติบโตนะครับ
คุณคา Marketplace นะครับ
<laughs>
ตอนเพลงคิสวาขึ้น เสียงกรี๊ดดังมาก ไม่นึกว่าจะเอามาโชว์นอก theater
นั่นสินะจริงๆเพลงนี้มันเป็นเพลงใน theater นะ
คุณดาวห่างนะครับ วันนี้วันเกิดน้องนีนี่อยากให้พี่ปอนอวยพรน้องหน่อยครับ
แหมอ้าวก็ขอให้น้องนีนี่นะครับประสบความสำเร็จในสิ่งที่คาดหวังนะครับแกก็จะมีความฝันหลายๆอย่างนะครับอย่างหนึ่งก็คือการเป็นไอดอลซึ่งวันนี้ก็จะมีผู้สนับสนุน เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับขอให้น้องนีนี่มีความสุขและประสบความสำเร็จในสิ่งที่วางไว้นะครับว้าว Happy Birthday จ้า แม่
คุณโจอี้อาร์ตนะครับ วันนี้แต่งผีมาไลฟ์ทั้งสองวง 48
นี่ ใช่แล้วนะครับ จริงๆผมจะเอาคลิปมาแล้วก็แบบ อย่าพึ่งดีกว่าขอไปสกรีนหน่อยเพราะ <laughs> บางอันแกก็แต่งน่ากลัวจริง <laughs> เอาแบบเอาจริงจังเลยมาถึงช่วง Your Idol ต่อนะครับนีนี่ วันนี้ก็วันเกิดนีนี่พอดีนะครับก็ขออวยพรให้นีนี่มีความสุขนะ Happy Birthday นะครับ นี่ เพลงนี้ก็คือเพลงมะลิของ CGM48 นั่นเองนะครับ เพลงที่ผมชอบนะเขียนดีเลย นี่ อันนี้นานา แล้วก็พี่ลูกเกดนะครับ มีไข่หวาน แล้วก็คณิงกับทวินเทลนะครับ <laughs> ลุคนี้น่ารักดีนะ นี่ ท่อนนี้เท่มากเลยผมชอบ ไปคลิปต่อไปพี่ปิ๊กยังอยู่ที่ CGM48 นะครับ นี่เพลงซากุระมินาเดะทาเบตะ <laughs> มาดูมุมข้างๆเวทีกันบ้างนี่ อันนี้ก็เป็นชุดเซมบัตสึ ชุดใหญ่นะครับ12คนเลย จากเชียงใหม่ Music Journey นะครับ ครับ พี่รีนะนี่ยังสดใส <laughs> ถึงแม้ว่าจะงานหนักมากนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจบการศึกษาแบบ จบจริงๆนะครับ นี่อ๋อ และแล้วก็เปิดตัวเรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่น 3 ของ CGM48 และก็นี้ก็คือเพลงเดบิวต์ นี่เพลง Generation Change Generation Change นี่เป็นเพลงที่สัดส่วนร้องยากที่สุดเพลงหนึ่งนะครับของ 48 Group เมืองไทย <laughs> มันจริงๆ นี่มีรันมาก นี่คือการเปิดตัว MV ด้วยนะครับ ไปชมได้ และก็มาถึงโชว์นะครับ โชว์สดเลยนะครับของรุ่น5ของรุ่น3 CGM48 นะครับ นี่รันมานะครับ อ๋อ อ๋อ อืม ก็เป็นอีกวงหนึ่งนะครับของ 48 Group เมืองไทยนะครับที่อยู่ในช่วงที่จะต้องเปลี่ยนแปลงยุคสมัยกัน เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่พี่รีนาประกาศจบการศึกษาแล้ว นี่ก็คือ generation ใหม่นะครับซึ่งรุ่นนี้มีแค่5คนเท่านั้น นี่อ้าวไปตามเชียร์ได้นะครับรุ่น3เปิดตัวแล้ว มาถึงพี่รีนาพูดให้ฟัง
ก็อยากจะขอบคุณทุกกองแล้วก็อยากจะฝาก CGM48 ต่อไปด้วยนะคะแต่ว่าอาทิตย์หน้าก็ยังมีโรโชว์ด้วยนะคะที่มาเป็นรุ่น3แล้วก็รวมนีนะจะไปด้วยกันรุ่น3ก็ไปโรโชว์ครั้งแรกด้วย
นี่พี่รีนาฝาก วงนะครับ นี่
แล้วก็รวมถึงนีนะก็คือเต้น6คนครั้งแรกนะคะสำหรับรุ่น3ว่าปกติที่ฟังมาก็เต้น5คนมาตลอดก็เลยมีอะไรเพลงที่น่าสนใจเยอะด้วยแล้วก็ร่วมกันกับ
พี่รีนาไปโชว์ด้วย
BNK48 ด้วยนะคะ
นั่น
แล้วก็นั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายของโรโชว์แล้วก็เลยอยากให้คนที่ว่างก็มาหาพวกเราด้วยนะคะ และว่าเป็นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสก็จะมี pop-up live พิเศษนะคะฮาโลวีนนะคะ
โดยเฉพาะ แฟนๆที่ติดตามพี่รีนานะครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับต้องรีบไปดูนะครับก่อนแกจะ
ที่เมืองหมอกสเปซก็คือวันอังคาร pop-up live ก็จะเป็นไม่ได้จัดที่
ยุติบทบาทการเป็นไอดอล
pop-up live ที่
จริงๆ
เมืองหมอกสเปซนะคะก็เลยไปสลับกันไปวันอังคารไป pop-up live ปกติแล้วก็วันพฤหัสไปที่เมืองหมอกสเปซ
ไปติดตามชมกันครับ
ที่30นะคะวันสุดท้ายของลีนะที่เริ่มประกาศในโรโชว์ของวันนี้นะคะภายในอาทิตย์หน้าก็จะมีประกาศรายละเอียดจาก Official แน่นอนอยู่เลยนะคะแต่ว่าแจ้งไว้ในไลฟ์อีกรอบดีกว่าซึ่งชื่อคอนเสิร์ตก็จะเป็น Izurina Graduation Concert ทุกคนอาริกาโตนะคะก็ขอบคุณทุกคนอะไรอย่างนี้จะแสดงนะคะวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะที่ Ultra Arena Hall ชั้น
ขอบคุณทุกคนนะครับชื่อคอนเสิร์ต Grad ของพี่รีนะ
5 ของ Bravo BKK นะคะที่เดียวกันกับของพายาค่ะแต่ว่าเริ่มแสดงนะคะขอเป็นบ่ายโมงนะคะทุกคนบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะแต่ว่าประตูจะเป็นเปิดตั้งแต่เที่ยงนะคะขอโทษนะแบบขอเป็นเช้านิดนึงนิดหน่อยถ้ามารวมเป็นเวลาเดินทางอะไรก็น่าจะเช้าไปนิดนึงเพราะว่ามันมีเหตุผลที่วันที่30ของคืนก็ต้องกลับไปญี่ปุ่นด้วยค่ะ
โอ้โห
ก็เลยคงจะจัดที่บ่ายโมงนะคะแต่ว่าคอนเสิร์ตน่าจะไม่ได้นานมากๆแต่ว่ามันมีแบบเป็นขายบัตรแบบที่มันมี
ขนาดนั้นเลย
benefit ของแต่ละที่ใช่ไหมคะมาแต่ละที่นั่นก็จะมี benefit อะไรบ้างอะไรเงี้ยมีคอนเสิร์ตเสร็จก็อย่างนั้นก็มีกิจกรรมต่ออยู่แล้วก็เลยเพื่อเวลากิจกรรมแล้วก็เพื่อเวลาทุกอย่างจบภายใน6 โมงเหมือน1 ทุ่มอะไรนี้ <laughs> ใช่จะได้มาทุกคนจบแล้วก็วันนั้นก็รีบ
1 ทุ่มนะครับ <laughs> เอาแฟนๆไป
เก็บของอะไรแล้วก็ไป
ห้ามพลาดนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของพี่รีนะนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศจากงาน
รอ แล้วจะกลับไปญี่ปุ่น
Request Hour นะครับ มา recap กันอีกทีหนึ่ง <laughs> มารีน นานา CGM นะครับ นี่พี่ลีนะ นี่ ซัดจังนี่ก็อีกคนหนึ่งที่แกรดนะครับ พี่ลูกเกดนะครับกัปตันคนล่าสุดนะครับของ CGM 48 นะครับนี่ ครับ ข้าวฟ่างใช่ไหม นี่ มีน อ้าวนี่ พราวนั่นเอง <laughs> โบกมือให้แฟนๆ พิมพ์ แนว <laughs> พีคเกรซพี่ฮู กลับบ้านดีๆนะ <laughs> บรรยากาศดีมาก โมเน่ มาดูพี่ป๊อปเปอร์นะครับ บน เวที นี่ นี่แพนเค้ก โมเน่นี่พี่ฮูป <laughs> ก็มาเป็นบรรยากาศที่สบายๆนะครับผ่อนคลายดีนะครับ สำหรับ unit นี้นะครับ สำหรับYour Idol สัปดาห์นี้เราก็จะประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ใน พฤหัสหน้านะครับเวลาเดียวกันนี้ครับมาดูคอมเมนต์ไงครับช่วงนี้
คุณทัชชี่นะครับ เพลงรุ่น3นี้ร้องตามยากทั้งเมโลดี้ทั้งเนื้อ
สัดส่วนมันสุดๆเลยนะครับ <laughs> มันจริงๆนะครับพี่ลีนะเลือกเพลงได้สุดๆนะ
<laughs>
<laughs> แต่มันแตกต่างมากเลยนะมันไม่มีเพลงไทยเพลงไหนที่เป็นส่วนอย่างนี้แน่ๆ <laughs> มัน
คุณดาวหางนะครับตอนนี้ BNK ประกาศ Stage Theater ใหม่ผมว่าเขาน่าจะผ่อนคลายกฎที่ห้ามเอาเพลงในทตออกมาร้องข้างนอก
อ๋อก็ theater มันหยุดไปนานนะครับแล้วก็ มันเป็นลักษณะโรดโชว์มันก็น่าจะเอาเพลงใน theater มา ให้คนข้างนอกได้ดูกันบ้างนะครับเพราะว่าก็เหมือนกับว่า theater มันกลายมาเป็นโรดโชว์ ก็ดีนะครับผมว่าดีเลยครับคือเพลงใน theater ของ BNK คือตั้งแต่ AKB นะครับเพลงใน theater เขาก็เป็นเพลงที่ดีพอที่จะเป็นเพลงซิงเกิลได้ทั้งนั้นนะครับบางเพลง คือดีเลยดีมากๆเลย การที่ได้ออกมาเล่นข้างนอกก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ดีครับได้ดู ครับ
คุณซีชานะครับมีโอกาสที่พี่ปอนจะทำเพลงให้ 48TH ไหมครับ
คือผม อยู่ประจำที่แกรมมี่นะครับทำงานประจำที่แกรมมี่ถ้าสมมติมีงานที่ร่วมงานกับแกรมมี่ก็ได้เจอกันแหละครับ ครับ
คุณโจอี้อาร์ตนะครับ งานอบจ.เชียงใหม่เวทีใหญ่คนดูเยอะมากครับน้องไปรุ่น3เปิดตัวบ่ายไลฟ์ ตกค่ำไปเล่นงานนี้ต่อในวันเดียว
นี่เลยเริ่มงานก็แบบนี้2งานควบเลย นี่ คือรุ่น3ที่เขาเปิดตัวเขามี5คนก็ขึ้นเวที5คน เลยเมื่อกี้พี่ลีนาบอกว่าจะมีงานที่ ได้เปิดตัวรุ่น3แบบแล้วได้อยู่กับ ทีมเพื่อนทีมที่เพื่อนเพื่อนพี่ๆในรุ่น1รุ่น2ด้วยนะครับน่าสนใจมากนะครับ
คุณเรมอนนะครับถ้าเพลง AKB48 เพลงแรกที่ผมฟังเลยเพลงโซลองครับเพราะมาก
ๆครับโซลองสมัยมายูยุนะ ครับ